สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนกรรมเปรียบด้วยก้อนเกลือครับ ในเรื่องของกรรมเปรียบด้วยก้อนเกลือพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายใครพึงกล่าวว่าคนทำกรรมอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่าคนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลายบาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในปัจจุบันไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลเช่นไรทำแล้วบาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมิได้อบรมมีศีลมิได้อบรมมีจิตมิได้อบรมมีปัญญามิได้อบรมมีคุณความดีน้อยเป็นอปตุมะผู้มีใจคับแคบใจหยาบเป็นอปทุกขวิหารีมีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลชนิดนี้ทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันบุคคลเช่นไรทำแล้วกรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลยบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมีศีลมีจิตมีปัญญาได้อบรมแล้วมีคุณความดีมากเป็นมหาตมะผู้มีใจกว้างขวางเป็นอัปมาณวิหารีมีปกติอยู่ด้วยธรรมอันหาประมาณมิได้บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบุคคลชนิดนี้ทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลยภิกษุทั้งหลายต่างว่าคนใส่เกลือลงไป ในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อนท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำอันน้อยในถ้วยน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่มไป เพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อยมันจึงเค็มได้เพราะเกลือก้อนนั้น ต่างว่าคนใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้นลงไปในแม่น้ำคงคาท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้เพราะเกลือก้อนนั้นหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่ะเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำคงคามีมากน้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้นฉันนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลายบาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลยภิกษุทั้งหลายคนบางคนย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ แม้หนึ่งกหาปณะแม้ร้อยกหาปณะส่วนบางคนไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนอย่างไรจึงผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนบางคนในโลกนี้เป็นคนจนมีสมบัติน้อยมีโภคะน้อยคนอย่างนี้ย่อมผูกพันเพราะทรัพย์แม้กึ่งกหาปณะ คนอย่างไรไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้นคนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากคนอย่างนี้ย่อมไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้นฉันนั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลายบาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบุคคลบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ